กะ กราบสวัสดีครับผมพอครับผมคือเราครับบอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวครับวันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะมาเสริมทัพครับเสริมทัพ ไอดี บอกปลา สวยๆครับตอนนี้ แจ่มแมวเลย <coughs> ก็มีแพ็ค แพ็คใหม่ตำนานใหม่มา ของ แมนยูบ่ ปูรอปูรอบ่ ก็อยากได้อยู่เด้ครับอยากได้อยู่ ก็คิดอยู่ว่าสิเปิดดีบ่ผมก็ได้ว่า อยากถ่าย ลุงปินิเก้หรือบ่ก็อยากได้บูท ไอ้บิ๊กไทม์บูทสีชมพูมากกว่า กับปูรอนี่ก็คิดอยู่ครับผมคิดอยู่นะว่าจะเปิดดีบ่มีแต่แนวมาให้รอเสียทอง คิดอยู่ว่าจะเปิดบ่แต่ว่าก็บ่บ่เปิดหรอกครับบ่เปิดอดใจไว้ครับ กับไอดีบอกบากับท่องอันนี้บ่ได้เติมนะครับท่องเหลือตั้งแต่เปิดไอ้วีล่ารอบก่อนครับ ก็มีอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ ก็สิเก็บไว้ ให้มันได้เก้าร้อยจัก สี่เทื่อบ่สี่เทื่อก็ห้าเทื่อ ก็ถ้ารุ่น ลุงปินิเก้หรือบ่ก็ ไอ้ เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่เนม่าครับโซเลส ก็จังถามเบิ่งอีกทีหนึ่งบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด เทิงโค้ดโค้ดก็มามีแต่ แต่แนวมาล่อเสียเงิน โค้ดสอง <coughs> สองบูท โค้ดสองบูทนี่ ถามว่าอยากได้บ่ก็อยากได้อยู่นะแต่มันยังบ่ทันแม่นครับบ่ทันแม่นตอนนี้ เพราะว่าตอน สองบูทก็จริงแต่ว่าผมยังได้เป็นสองสไตล์หรือสามสไตล์ไปซั่นครับคือตอนที่ว่าผมใส่ใส่อยู่ตอนนี้ผมใส่อยู่สองสไตล์ ใส่สองสไตล์สไตล์เดียวมัน ล่องบอลตะกี้ผมก็เล่นนะแต่ก็ตะกี้ผมก็มักล่องบอลล่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่ มีเอาไว้กับไอ้นี่ล่ะ เพสซิ่งนี่ล่ะ ผมว่า ถ้ามีสองสไตล์มันหลอกล่อได้ อันดับแรกเลยผมสิก่อนผมเล่นหรือผมหยังผมสิตั้งเป็น <coughs> เอาไว้ เอาไว้ถ้าถ้าคู่แข่งเจอเฮาเขาสิว่าเฮาเล่นเปิดโหม่ง พอเกม พอเขากดปุ๊บเฮาก็เปลี่ยนเป็นเพสซิ่งจังซี่ เขาสิตั้งแบ็คสองตัวซุปเปอร์แบ็คนี่แบ็คแบ็คสองตัวนี่ ถ้าเขาเจอ ไอ้ เอาไว้เขาสิตั้งต่ำเขาสิบ่ให้มันขึ้นนะเขาสิตั้งให้มันต่ำ <coughs> แล้วเขาหลอกเหมือนเหมือนซับค่าหลอกเขาว่าเขาเล่นจังซั่นเขาเล่นในหลายสไตล์นะ แต่ว่าตอนนี้ หลักๆผมก็เล่น ไอ้นี่แหละ เพสชิ่งแล้วก็ เอาไว้บ่ค่อยได้เล่นแค่เอาไปตั้งหลอกเขาซื่อๆส่วนมากสิเล่นเพสชิ่ง เอาไว้ก็แค่ไปตั้งหลอกผมอยากเล่นสองให้มันมี สองสไตล์ก่อนผมจั่งสิเอาตอนนี้ก็ถามว่าอยากได้บ่ก็อยากได้แต่บ่บ่ยังบ่ยังบ่ห้าสิบห้าสิบน่ะบ่ได้บ่บ่เป็นหยังนะครับ ถ้ามีหลายสไตล์แห่งดีครับ มันแบบตั้งหลอกผู้อื่นได้ เฮาเล่นบ่ได้มันก็ตั้งหลอกได้หลอกหลอกทีมต่อผลคู่ต่อสู้ได้ ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี วอกบาร์ครับเอามาเสริมแพ็กกาดเขียวกันสักหน่อยครับ ก็คือว่าแล้วครับไอ้แพ็ก epic ก็ขอผ่านกันครับรอบนี้ขอผ่านกันให้มันได้จาก สามพัน จาก สี่พัน ให้มันได้เก้าร้อยจากสองสี่เทื่อครับสี่เทื่อสิพอดีเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาเบิ่ง ไอ ดีแรกเลยผม ไอ ดีบอกบา สิได้บ่ อืมสวยๆลุงรอว่ะ ลุงรอร้อยร้อยห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อยสี่ บอกไปนั่ง เอาแพ็คนี้ก่อนก็ได้ครับ เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้ไอ้ ไอ้ Harry kane เอาไปเอา Harry kane ก่อน <coughs> พวกคือสีได้อะไรแนวนี้ <laughs> เอา Harry kane กัน เคนอีดี โมเมนว่ะ เสือแดงๆวัน Harry kane ก็เก็บไว้ได้ครับผมว่าเอาไว้ฟูลทีมได้ <coughs> แต่ตอนนี้หลักๆผมนะถ้าผมท่องผมนะผมถากอะ ซิมีถ่าย ลุงพินิเก้ ลุงพินิเก้แล้วก็มีบิ๊กท่าแมสซี่แต่ว่าแมสซี่ผมก็มีแหละแต่ว่าก็ ผมจะเบิ่งค่าพลังกันอีกที่หนึ่งมาเปรียบเทียบแต่ ก็เสียดายอยู่นะตัวนี้ก็ร้อยหกนะที่ผมใส่อยู่ในแมสซี่ตัวนี้ แต่ว่า สิทาบูทสีม่วงก่อน ทำอีกที่หนึ่งครับบุกเกินเดือนหน้าผมว่ามันต้องปล่อยมาละ เดือนหน้าหรือบอกกับปีใหม่ แต่ว่าถ้าบ่มาอีหลีฮอดปีใหม่นะผมจัดหน้าครับบ่ได้บ่ได้เติม <laughs> เปิดเปิดรัวๆเลยครับผม ก็โอเคผมได้เบิ่งไอดีที่สองต่อเลยครับผม <coughs> กับไอดีที่สองครับผม ก็มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อย ทอง สองพันหนึ่งร้อย ทองไอดีเมสซี่ตุรามตุลาม กับไอดีนี่ก็สวยๆนะครับ แต่ว่าถามว่า ตอนนี้ถ่ายหยังทั้งสองไอดีผมถ่า กองหน้าครับกองหน้า ถ้าว่ากองหน้าผมหลายบอกกับหลายก็จริงแต่ว่าอยากมีโตแบบจวดๆนะจวดๆตอนนี้กองหน้ากองหน้าก็ขี้ข้อวัดแหละ แต่อันบ่ทันมีตัวจวดคือปูล่อนี่ก็จวดนะไวสปีด แต่ก็ยังบ่ ไม่มันบ่ชอบ ผมผมบ่มักตาสโมสรปานใด <laughs> เว้าเว้าเว้าง่ายๆบ่ค่อยมักตาสโมสรมันอยากได้ ลุงปูลุงลุงเก้ไปพุ่นล่ะ ตาพี่แดงบ่ค่อยมักปานใด ผมก็เลยบ่อยากเปิดปานใด อืม สองพัน สองพันก็ ไม่ยอมเสียแล้วครับ ถ้าผู้ใดสิเก็บสะสมตอนนี้เก็บได้นะครับถ้ามาลุ้นพร้อมกันปีใหม่ครับ ปีใหม่ เข้าดาวจุดเลยครับ เปิดซาไส้แล้วผมว่าผมจะสิผมก็ว่าผมสิเปิดเบิดเลยนะบ่ได้เบิดดอกจงไว้อยู่จักร้อยสองร้อยพอได้ติดกระเป๋า เดือนนี้ก็เดือนสิบ สิบเอ็ดอีก อีกเดือนอีกสองเดือนครับสองเดือนผมว่าจะได้อีกประมาณพันพันสองพันอยู่ มาแล้วครับตัวหนึ่ง Harry kane <coughs> สวยๆ มียินข่าวว่าร้อยสามบ่ ขอลองก่อนครับขอใส่ลองก่อน ยินข่าวว่าร้อยสาม เขาบอกว่าตัวนี้ครบเครื่องนะครับจบเรื่องจบสกอร์นี่ครบเครื่องเลย แต่ผมกับบ่หูผมก็ไปลองใส่อยู่ เก้าแปด ก็แล้วแต่ฟอร์มหรอกวะ เอาแท่น นิซินุสซากา เอาแท่นซากาไป ร้อยสามครับผม สวยๆ เจ็บแมว ก็โอเคผมเดี๋ยวไปเบิ่งไอดีถัดไปเลยครับ ไอดีที่สาม มีลิเคสมากนะครับตัวหนึ่ง <coughs> ก็เดี๋ยวเก็บส่วนนี้เก็บทองครับเก็บสะสมรอลุ้นน้ำกันครับ รอ โตท็อปท็อป ไอดีนี่ก็สิมีประมาณพันพันกว่าครับก็สิเสียให้มันได้เก้าร้อยจักสองเทื่อถ้ายังบ่ได้นะถ้าโตท็อปท็อปมากอะให้มันได้เก้าร้อยจักสองเทื่อสิพอดีครับ เก้าร้อยเที่ยวนึงมันขาดมันเกินผมว่าถ้าเก้าร้อยเที่ยวนึงมันขาดเกินต้องสองเทื่อพอดีครับผมว่า อู้ตัวเก่า ตัวไอ้ได้กับไอดีแรกก็ดีบักบาเลยตัวนี้ ถ้าผู้ใดมีเก้าร้อยสองเทื่อแล้วก็ ถ้าบ่ได้อีหลีก็ตามตูด ร้อยทองจักสามร้อยพอดีผมว่าถ้า สมมุติว่าเปิดเก้าร้อยสองเทื่อแล้วบ่ได้ตามตามอีกร้อยทองสามร้อยพอดี ทองตามมีทองประมาณนี้สิพอดีครับ ถ้าเก้าร้อยหนึ่งถ้าเกิดว่าบ่แตกมันโอ้เสียดายมันตะหงิดตะหงิดอยู่มันเป็นจั่งใดล่ะผมว่า มันต้องมี มีจักหน่อยนะ ต้องมาแบบ สิคิดเสียดายนะถ้าเปิดเก้าร้อยเอ้าเที่ยวที่อีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวที่สิบเอ็ดจั่งซี้มันสิออกตัวที่สิบเอ็ดมันออกมันออกตัวที่สิบเอ็ดจั่งซี้มันสิเสียดายมันต้องมีมันเติมจักหน่อยหนึ่ง ผมก็เลยว่าสิถ่ายจักหน่อยหนึ่งครับไอดีนี่ก็สิผมว่าถ้าได้ตัวถ้ามีมามาตัวท็อปนะสิได้อยู่ประมาณ แปดเก้าเก้าสิบแปดประมาณแปดสิได้มันได้อยู่สามเทื่อบ่ได้สามกันต้องสองสองอะขาดโตจั่งสิเปิดต้องให้ เก้าร้อยสองเทื่อจั่งใดก็ต้องได้ผมจั่งสิเปิดอีปิกคันซั้นบ่กล้าเสี่ยงครับ แต่เก้าร้อยเที่ยวหนึ่งผมบ่บ่บ่อยากเปิดบ่อยาก เสียความรู้สึก <laughs> บ่อยากเปิดปานนี้ต้องอย่างน้อยๆต้องย้ำสองย้ำสามเข้าไป กะไปเบิ่งไอดีสุดท้ายเลยครับผมตอนนี้ก็มาหนึ่งแล้วครับมาหนึ่งแล้ว กะไอดีสุดท้ายแล้วครับผมทองกับบ่ต่างกันปานใดก็มี <coughs> ไอดีสุดท้ายแล้วก็ไอดี ก็สวยอยู่นะผมว่าไปเล่นไปเล่นมาก็สวยอยู่ <laughs> อันนี้ฟรีที่ไล่มามันนี่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไอดี ไอดีบอกบาบอกเดียวที่บ่ฟรีก็ ตามมาตอนนี้มันฟรีบ่ก็ตอนนี้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอดีบอกบาตอนนี้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าผมเติมผมเติมตั้งแถวแรกตอนสมัย ตะปีตะปีก่อนนะผม <laughs> เคยทำคลิปเคยบอกไปแล้วเติมตะปีก่อนประมาณ ประมาณพันพันกว่าบาทเท่านั้นแต่นอนบ่เคยเติมอีกเลยจนฮอดซุมื้อนี่ จนสิสิ้นปีนี้ครับแต่ปีที่แล้วจนฮอดปีนี้สิปีหนึ่งปีกว่าแล้วมั้งผมว่า ก็บ่เคยเติมอีกเลยนะ สิเออสิปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบปีแล้วก็แล้วผมก็จำบ่ได้ละ แล้วก็บ่เคยเติมอีกเลย ตอนนี้มันมันจนจะกลายเป็น ไอ ดี สายฟรีทั้งหมดแหละครับ ไอ ดี ของผมตอนนี้ แต่แต่ปีที่แล้วจนฮอดปีนี้แต่ปีปีที่แล้วจบปีที่แล้วเริ่ม มาปีนี้ผมบ่เคยเติมสักบาทเลยบ่เคยเสียเงินย้อนเกมเลย อันนี้บอกความจริงครับบ่เคยได้เสียเงินย้อนเกมเลยผมผมเก็บเก็บไปของผมเนี่ย <coughs> กลับมาเบิ่ง ไอ ดี สุดท้ายกันเลยครับผมโอ้เสียงอยากเปลี่ยนเนี่ยนะบ่ค่อยสบาย เสียงอยาก <coughs> เหี่ยๆไม่หายเนี่ย ไป อ๋อ Harry kane เอ็กโตครับแต่ว่า ไอ ดี นี่ก็มี Harry kane นะ ตัวนี้มันน่าจะร้อยสองนะถ้าผมจำบ่ผิดอร่อยหนึ่งหรือร้อยสองนี่แหละครับแต่ว่าก็อยากได้อยากได้ร้อยสามมาบ่ เรียบร้อยครับผมมาอีกตัวครับผม น่าจะมีตัวเก่าอยู่นะเดี๋ยวผมแป๊บนึงครับ อาจจะมีตัวเก่าอยู่แต่ว่า แต่ตัวนี้มาก็ จุกใจแหละครับ คือสวยครับ Harry kane โอ้ถือว่าได้เลยดีตอนช่วงช่วงนี้ผมกำลังมานะ มูไปนอนเจ้าของเนี่ย การเขียวก็เริ่มอยากได้นะเริ่ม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 เข้าแล้วครับอีปิกก็เริ่มอันนั้นล่ะ อันนี้ผมน่าจะมีนะ Harry kane มีนี่อ๋อผมมี Harry kane การธรรมดาครับมี Harry kane ลอย บ่มีอ๋อบ่มีครับบ่มีมีแต่ Harry kane ลอย สงสัยจะเป็น ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี เมื่อกี้นะครับ ร้อยสามสวยๆโอ้ เจียมแมว ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรครับมา เปิดเสริมทัพกัดเขียว เสริมทัพไอเดียไอไอดีพวกไกลๆแหละครับไอดีไกล <coughs> แต่ว่าไอดีหลักผมก็ผมก็เปิดทิปไว้ซื้อครับบ่ได้ได้ใส่หยังบ่ค่อยได้ใส่หยังหรอกครับ บางเทื่อมันมันหล่นหลายผมก็ขายเอาเป็นเอาเป็นแนว แนวเป็นไอ้ ไปซื้อบูสเตอร์ ผมเพื่อนว่าผมจะขายเป็นไอดีหลักๆผมจะขายผมบ่ค่อยเก็บมาใส่ดอกการเขียว ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ฝากแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยผม ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ฮื้อลุงปินิเก เอ็ม เอส เอ็น จะมาตอนใดครับเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งก็ บ่แม่นมาแล้วจะเปิดเลยก็ต้องเบิ่งค่าพลังครับผมว่า ก็ต้องเบิ่งค่าพลังมันคุ้มกับทองที่เราเก็บมา <coughs> เก็บมาซั่วสิได้แต่ละห้าสิบทองห้าสิบทองโอ้ก็ สายฟรีเนาะครับต้องทำใจบ่แม่น โอเวอร์ออลข้างนอกสูงแต่ว่าค่าพลังเนี่ยข้างในบ่สวย ตัวที่บ่ค่อยชอบปานใดมันก็สิเสียทองเราทองเราเก็บมาสะสมตรงมาโดนๆเนาะเสียดายครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม โอ้ยหมานๆอยู่ครับหมานอยู่มื้อนี้